Oh, I see. วิทยวัฒน์ อะไรนะรายการนะ
วิทยวัฒน์
รายการนะ
สี่ทุ่มสแควร์
สี่ทุ่มสแควร์แพ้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 
วันนี้เสื้อผ้าทีมอะไรครับ
Blue jean. Blue jeans.
ไปที่ละ
Bye bye.
Bye bye, see ya.
นี่ห้องมานิดา
อ้วนว่ะ
กลับไปจะทำไงบ้างฮะ
ซ้อมฟุตบอลหนักขึ้น ฟิตเนสกินน้อยลง ดูทำได้ป่ะ ปัญหาอยู่ในนั้น แมตช์แรกหลังทัวร์เสร็จกลับไปอะครับวันที่ 26 น่าจะเจอกับ อารามบอย ทีมพี่โกติ จะมาสู้อะไรกระทิงเปี่ยวของเราเดี๋ยวให้หัวหน้าทีมพูดดีกว่า พิต้าพาราดอกบอกแล้วว่าต่อไปนี้ห้ามแพ้เพราะถ้าแพ้ ไม่ให้ตังค์คือวันนี้เราชนะครับชนะทีมของพี่ป๋องกพลทองทัพครับชนะไป 2-0 ทุกคนกำลังเรียกร้องให้เรากลับไปเราจะต้องกลับไปเราต้องฟิตร่างกายผลิตโชคกลับไปเราฟิตเนสกันไหม
แน่นอนเพื่อน ไปกินข้าว
จริงแล้ว
รวมฮิตที่มีเพลงที่รักคุณขายด้วยดูเลยนะโปรโมทนะ New Hot Single อะไรที่อย่างเนี่ย
เฮ้ย
เห็นรอบแล้ว Hot Single
แต่เป็นอัลบั้มรวม ซึ่งไม่รู้ว่าผลประโยชน์จะถึงเราหรือเปล่าในสมัย ซึ่งเพลียมากจริง
ไม่ห้องน้ำเดินออกไปนิดเดียวรู้ถึงห้องน้ำก็ไปเข้าน้ำ ห้องน้ำตรงนี้ใช่ไหม
นะครับที่มาอยู่ณที่นี้นะครับที่โรงแรมมาลาบูนรีสอร์ท
เกมพลิกพี่โชว์
พูด นะ
ถ้าเวทีใหญ่ๆตื่นเต้นครับแต่ถ้าเกิดอย่างนี้ก็
ที่
ยัง
พร้อมมาก
เฉยๆคิดว่ามันชิลๆมันก็ชิลอะครับ
ปีนี้แน่นอนบอกเลยว่าวันนี้มีของที่ให้กับศิลปินด้วย
สบายๆแต่บางที
แล้วก็นะฮะมีของรางวัลมาแจกเยอะแยะมากมาย
ถ้าเกิดเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ที่เรามีความกดดันแบบ
นะฮะวันนี้ใครที่ยังไม่ได้สั่งอะไร
สิ่งที่เราซ้อมมาเยอะๆเราแบบว่า
หิวแล้วรีบสั่งได้อาหารที่อร่อยนะฮะหรือจะเป็นเครื่องดื่มบอกเลยว่า
ต้องเป๊ะ blocking อะไรเงี้ยเราก็กลัวพลาดแล้วมันจะตื่นเต้นแต่ถ้าเกิดอย่างนี้มันจะ
วันนี้จะ ข้าวกล่องนะ
ไม่ซีเรียสมากมันน่าจะ
ดูแลบรรยากาศที่ฝนมาที่เราใส่กันอยู่นะฮะเปิดแสงครับเปิดแสงใครมีอยู่ตอนนี้เปิดเลย
สบายๆครับ
นี่ถูกเวลาหรือยัง ถ้าหากจะขอพูดคำในใจให้เธอได้ฟัง ถ้าหากจะพูดว่าฉันรักเธอ เธอว่าควรหรือยัง แต่กับตัวฉันมั่นใจว่าที่พูดไป ถูกคนแล้ว baby
เธอหากจะขอพูดคำในใจให้เธอได้ฟัง เธอหากจะพูดว่าฉันรักเธอเธอว่าควรหรือยัง แต่กับตัวฉันมั่นใจว่าที่พูดไป ทุกคนแล้ว oh baby อาจดีหรือยัง เธอหากจะขอพูดคำในใจให้เธอได้ฟัง เธอหากจะพูดว่าฉันรักเธอเธอว่าควรหรือยัง แต่กับตัวฉันมั่นใจว่าที่พูดไป ทุกคนแล้ว oh baby
ใจยังไม่พอ เห็นฉันชอบเห็นฉันปลื้มก็อย่าเพิ่งจากใจถึงฉันซื่อแต่ก็ดื้อเธอรู้ไหมเห็นฉันเงียบเธอเพียบเธอมันเนียนมากมายจะดี ไม่ยอมไม่ยอมเรื่องนั้นฉันไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอมให้เธอถึงฉันนั้นรักยังไงไม่ยอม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 